ไปหมดเลย แล้วก็มีผู้ช่วยที่ดวงดีเอาเหล็กมาได้นะ แล้วก็ดวงดีที่เจอมือไอ้บ้านหลังนี้นะเรียกว่าโบสถ์ได้ไหมมันเหมือนโบสถ์เลย
ก็มันเป็นโบสถ์ไง
มันคือโบสถ์หรือมันเป็นหมู่บ้านโบสถ์เปล่า
ไม่ใช่มันคือโบสถ์อันนั้นก็ดูก็ออกแล้ว
หมู่โบสถ์
ไม่ใช่หรอกความจริงมันคือหอประชุม
ขอประชุมอะไรเยอะแยะเลยวะสิ้นเปลืองแล้วเนี่ยอุ้ย มันเหล็กจังเลยอะ
ไม่รู้เมื่อกี้มันดึงผมกลับไปที่เดิม
มันหรือมันก็ดึงผมกลับมาเหมือนกัน
เฮ้ยคุณมาหาผมเร็ว
ปูนใครคือปูน เราเจอแล้ว
เฮ้ยคุณมาหาผมเร็วว่ามาก็ได้
ไม่รู้คุณอยู่ไหน
คุณผมกลัว
คุณทำทางมาก่อนดิเดี๋ยวผมไปครับของก่อน เดี๋ยวค่อยไปครับพี่ม้าไปก่อนเลย
เอากระดูกได้ไหมวะ
หาดินดีบล็อกดินบล็อกดินก็ได้เรามีบล็อกดินไม่ใช่เหรอ
ขี้ตูดน่ะ คุณเดินมาหลังบ้านตรงมา
อ๋อโอเคเข้าใจละ
เรื่อยๆเนี่ย แล้วก็คุณจะเจอผมฆ่าแกะอยู่
เอาโอเค
ใช่เพราะว่าผมจะทำเป็นเตียงและผมก็เจอแบบเหมือนแบบฤาษี
ฤาษี
ใช่
โอ้ย น้ำมามามี่อ๋อ โอเค
แบะแบะ
แต่ต้องจำทางไว้ก่อนนะก่อนว่า
แบะ แบะ
ของหายเราจบเราตาย
แบะ แบะ
หลังบ้านใช่ไหม
ใช่
ใครมันทำไอ้นี่ไว้เนี่ย
ผมไปรอรับ
หลังบ้านเหรอ
มันไกลหน่อยนะ
ไก่เหมือนหัวมันเหมือนใส่หมวกอะไรสักอย่างอะ โอเคผมจะเหมือนว่าผมจะเจอคุณแล้วมั้ง
นี่ไงคุณนี่
ไหนวะ เห็นผมสิวทัศน์ในการมองมันช้ามากเลยมองไม่เห็นอะไรเลย
เจ๊เอมันนี่อยู่
ผมมองไม่เห็นอะไรเลยผมจะเป่ามันมองไม่ไกลอะไรก็อาจจะไม่เห็นผู้ช่วย
ไม่ผมเห็นชื่อคุณ
โอเคดีเลย
มานี่ตามมาผมเห็นฤาษีเขากำลังยืนขี้อยู่
นี่บ้านอะไรเนี่ย
นะ
นี่ เหมือนบ้านเลย
แป๊บนึงนะแป๊บนึงคุณมานะผมมา
มันเหมือนบ้านเลยวะ
แป๊บนึงนะคุณไปห้องผม
เฮ้ยเดี๋ยวมันบ้านเตี้ยนเหรอ เฮ้ย
คุณไปห้องผม
ช่วยมานี่ก่อน
อะไร
แปลกว่ะ
ขุดลงไปดิ
คุณไล่มันไปตูอยู่เนี่ย
ก็ขุดเอาก็ลงไปดิ
ลุงไงผมเปิดไปผมเจอมังกรโอ้ทำไงอ่ะ
แล้วก็รอมังกรนะยิงอัด อันนั้นว่าขอลอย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 แซ่บอีหลี
ยังมีที่ผมมีน้ำปังเยอะแล้วมีคนส่งมาให้เยอะเลย
อ๋อ
ลงมาดิมีทางขึ้นด้วย
ผมอยากได้ที่นี่เป็นบ้าน
ก็ดีนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอ้เย้ยเฮ้ย
คุณดูดิ
ช่วย อะไรเลย
ของอย่างดีอะ
โอ้โห
อะไรอะ
ทางเข้าไง
อ๋อแล้วเหรอค่ะ
เขาปิดทางไหมวะ
อุ้ย เขาเอาไว้ซ่อนไงโง่อุ้ยคุณในนี้ไม่ได้คุว้าวดีจังเลย
ไปคุยไปเอาไปย้ายของไปย้ายของ
ไปหาฤาษีก่อน
เดี๋ยวก่อนขอทำให้ก่อน
อุ้ย หาฤาษีก่อน
อ๋อก็ได้ก็ได้
ฤาษีเดี๋ยวฤาษีหนีฮะ
จำทางแล้วใช่ไหม
จำได้ใกล้ๆเนี่ย ถึงแล้ว
ว้าวเหล็กนิดหน่อยครับขออภัยด้วย
ฤาษีอยู่ไหน
ในฤาษีวะ
เอาฤาษีเมื่อกี้ยืนขี้อยู่
โอ้ยเหล็กกวางเลยวะ
เมื่อกี้ฤาษียืนขี้อยู่อะ นั่นน่ะฤาษีผมทองอะ
ไหนอ่ะ ไหนฤาษีหมทอง
เอาขึ้นบนบ้านฤาษีก่อน
อ๋อโอเคโอเค ฤาษีเนี่ยหรือนายพรานเนี่ย ล่าเสือสมิงป่ะเนี่ย
ไม่รู้ ฤาษีทำอะไร
แล้วทำไม มันขาดอย่างเงี้ย
ข้างบนมีอะไรบ้างอะ
ไม่รู้อ่ะ
มันมีเสือสมิง มันเหมือนไม่มีกล่องเลย
อย่าตัดสินสิ ตัดยากจังจริงๆนะ คุณไปจุดบล็อกดิไปขุดบล็อกหน่อยเอาบล็อกดินมาให้เยอะๆแล้วขึ้นไปเลยดีกว่านะว่า ไม่ต้องขึ้นด้วยมือหรอกขึ้นด้วยบล็อกนี่แหละ
ใช่
โอเคชึบชึบ
อีก คุณขึ้นมาทางนี้
ขึ้นของใครของมันเลยเอาเลย
โอเคทำผมทางให้นะ เดี๋ยวฤาษีเขาเห็น
มันต้องแอบเขาด้วยวะเป็นโจรแล้วเนี่ยเรา
เขาตีดาบเลย
อ๋อน่ากลัวเนี่ย
นี่ไง
มันคืออะไรอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ ขุดไป
มันมีทำอะไรอ่ะพวกมันเขาเป็นนายพรานอย่างนี้เลยวะ
มีของไหมอ่ะ เฮ้ย
ใจเย็นพี่ นี่ โอ้ย
เราตีกันทำไม
มันต้องไหนกันด้วยวะ
อะไรติดหัว
นี่ไงไอ้บล็อกเนี่ย ขึ้นไป เฮ้ยแต่ว่ามันก็ถือว่าสูงเฮ้ยอะไรวะ
อะไร
ในดำๆตอนนั้นอะ
อะไรวะ
อะไรอีกแล้วอ่ะ
โอ้
ไม่มาไม่กี่วิผมเจอไอ้ม่วงไปเลยมาเลยอ่ะ
ดีจังเลย อุ้ยกล่องเป็นล้านเลยว้า
เฮ้ยมันแปลกๆเปล่าวะ
อะไรอยู่ตรงกลางวะคุณอย่าเพิ่งขุดนะมันอาจจะมีบอสโผล่